วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูงานติดตั้ง Epoxy Coating และ Epoxy Self Leveling ในพื้นที่บริเวณห้องขยะของลูกค้า โดยผลิตภัณฑ์ Epoxy ที่เราเลือกใช้ในการติดตั้งนี้ เป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูง ทนต่อสารเคมี และง่ายต่อการทำความสะอาด เหมาะสำหรับการใช้งานพื้นที่ที่มีความสกปรกสูง และต้องการความสะอาดเป็นพิเศษ เช่น ห้องขยะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Epoxy Self Leveling จะช่วยให้พื้นผิวเรียบเนียนทำความสะอาดง่าย ป้องกันการสะสมของสิ่งสกปรก และยังสามารถป้องกันสารเคมีบางชนิดที่อาจปนเปื้อนมากับขยะต่างๆ ได้ด้วย เรามุ่งมั่นที่จะมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่าน โดยมีทีมงานและวิศวกร ช่างผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำและดูแลงานติดตั้งอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ได้ผลงานที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า ขอบคุณ Nue Mega+ ที่ไว้วางใจใช้บริการ Epoxy จากบริษัท VIGOTEXT หากคุณกำลังมองหาบริการติดตั้งระบบกันซึม เคลือบพื้นอุตสาหกรรม และซ่อมแซมโครงสร้าง อย่าลังเลที่จะติดต่อเรา
วีโก้เทค บริการรับติดตั้งระบบกันซึม เคลือบพื้นอุตสาหกรรม และซ่อมแซมโครงสร้าง ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สาม เจ็ด